สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับ เดี๋ยว EP นี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาแกะลุ้นไปด้วยกันนะครับนะพร้อมฟังราคานะครับ ถ้าพี่ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับนะเอาไปลุ้นเองนะครับอยู่ที่600บาทนะครับลุ้นละ600บาทนะครับมีการันตีเนื้อเงินนะครับนะภายในหนึ่งลังนะพี่เขาจะมีการันตีให้เนื้อเงินหน้าทองคำ3องค์นะครับการันตีให้ในลังนะครับ3องค์นะครับตอนนี้ผมยังแกะไม่ได้เนื้อเงินเลยพี่นะตอนนี้ลุ้นเหลืออีก20กว่าลุ้นเท่านั้นนะพี่นะเหลือ20กว่าลุ้นเท่านั้นนะพี่นะโอกาสใครได้เนื้อเงินไปบอกเลยว่าทุ่มๆพี่ลงทุนเพียงแค่600นะครับนะ ลงทุนเพียง600นั้นพี่นะอย่างก็ท่วมนะครับ แล้วตอนนี้พี่นะตอนนี้ราคาไปไกลแล้วนะพี่นะราคาไปแรงแล้วนะครับพี่นะครับ พี่เอาผมไป600นี่บอกเลยยังไงก็ท่วมพี่นะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมให้พี่ดูราคา นี่พี่ดูราคานะครับพี่ดูราคาตอนนี้พี่อย่างเนื้อเนี่ยเนื้อทองทิพย์เนี่ย ฮะ อย่างเนื้อทองทิพย์เนี่ยไป1,500 1,600กันนะพี่นะฮะ นี่ฮะนี่พี่ นี่ฮะ ดูครับองค์นี้1,000นะพี่นะครับ นี่องค์นี้4,000นะพี่นะครับ เนี่ยพี่ดูองค์นี้นะฮะองค์นี้5,000นะของเพจเขานะพี่นะให้เครดิตเพจเขานะครับเนี่ยองค์นี้5,000นะพี่นะครับองค์นี้4,000นะพี่ นะฮะพี่ถามว่าผมหูเปิด600แพงจังไม่แพงนะพี่นะฮะผมนี่บอกพี่น้องแล้วว่าถ้าผมจองทันน่ะผมก็มาแบ่งพี่น้องบวกครับบวก100กว่าบาท100เดียวอะไรเงี้ยพี่นะให้พี่น้องได้ไปลุ้นกันนะครับสนุกสนุกนะ แต่ตัวนี้นะตอนนี้เหลือแค่20กว่าลุ้นนะพี่นะแต่ผมน่าจะหาให้รังนึงแต่ก็โอ้แพงอยู่นะครับนะพยายามจะหาให้ได้อีกรังนึงนะกำลังต่อรองเขาอยู่นะพี่นะ อยากให้พี่น้องได้บูชาพระแท้กันนะครับนะเพราะพิธีนะพิธีพุทธาภิเษกก็บอกเลยโหยิ่งใหญ่มากนะฮะเนี่ยพี่ นี่ฮะแต่คนที่ยังไม่เข้ามานะครับมาเข้ามาชมรุ่นนี้นะพี่นะรุ่นนี้ครับเป็นโรงเรียนหลวงปู่มหาศิลานะครับนะร่วมพุทธาภิเษกนะครับกับเกจิหลายคณาจารย์นะพี่นะ นี่ครับรุ่นมหารวยครับออกวัดโพธิ์ศรีอาจนะครับนะเหรียญหลวงปู่มหาศิลาออกวัดโพธิ์ศรีอาจเยอะมากนะพี่นะครับนะตั้งแต่รุ่นแรกๆแล้วนะครับนี่ครับพี่ดูเกจินะครับเนี่ยอย่างพระอาจารย์สุริยันพระอาจารย์ต้อม หลวงปู่โสภานะครับและพระอาจารย์แก้วหลวงปู่สมทรัพย์เนี่ยโอ้โหเกจิบอกเลยว่าสุดๆนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันพี่นะครับมาแกะพร้อมกันพร้อมกับฟังราคาแบบที่แกะกันแล้วนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้บวกขนาดนั้นนะพี่นะอย่างพี่ดูในไลฟ์เมื่อสักครู่นี้ฮะพี่บอกแล้วราคาไปแรงไปไกลมากพี่นะตอนนี้นะ ราคาไปไกลแล้วนะพี่นะ เนี่ยฮะ ตอนนี้ราคาไปแรงมากพี่ตอนนี้ ร้อนแรงจริงพี่ดูเพจนี้ นี่เพจนึงที่ผมเจอนะอีเพจหนึ่งนะฮะดูพี่ดูองค์นี้10,000องค์นี้4,000นะพี่โอ้โห นี่ฮะเดี๋ยวมาดูรายการที่หนึ่งกันพี่องค์ที่หนึ่งกันนะฮะว่าจะเป็นรายการอะไรนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวฟังราคากันสดเลยนะพี่นะฟังราคากันสดๆเลยนี่ครับถามว่าลุ้นยังไงพี่นะลุ้นพี่เปิดสีมาพี่จะไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไร นะครับอาจจะได้เนื้อเงินก็ได้พี่ นี่ฮะ รายการนี้ครับเป็นรายการ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเป็นฝายยาหม่องนะพี่นะรายการฝายยาหม่องรายการที่80นะครับเขาจะมีเขียนบอกนะพี่นะมีตั้งแต่รายการเนื้อเงินนะครับถึงรายการล่างเลยพี่ซึ่งจะมีครบทุกเนื้อพี่อาปาก้าชนวนทองทิพย์ทองแดงทองฝาบาทล็อกเก็ตนะฮะไม้มงคลนะเหรียญฉลุนะครับนะชุบเงินชุบทอง 3K 2K ชุบเทนะครับมีทุกเนื้อพี่นะครับรายการนี้รายการที่80นะครับเนี่ยอย่างเรามาอ่านบอกนะ เนื้อทองแดงฝายะหม่องนะครับลงยาน้ำเงินอุดมวลสารเจ้าน้ำเงินนะครับโอ้โห นี่ฮะ อุดมวลสารเจ้าน้ำเงินนะพี่นะ นี่ฮะแต่ด้านหลังบอกเลยมีหน้าปกด้วยด้านหลังฮะ นี่ฮะองค์นี้พี่นะผมแบ่งกระเป๋า500 บาทนะครับ500 บาทนะครับนะ รายการที่1นะครับ500 บาทนะครับ ต่อมาครับนะเป็นองค์ที่2นะครับนะมาแกะกันต่อครับพี่มาลุยกันต่อนะครับ องค์ที่2นะครับ องค์ที่2ครับ องค์แรก500 บาทนะพี่นะองค์ที่2โอ้โห องค์ที่2ยังสวยพี่นะครับองค์ที่2ยังสวย นะฮะองค์ที่2นะครับเป็นนวะนักหลักเงินเทครับลงยาธงชาตินะครับนะโอ้โหเลขค้นนัมเบอร์นะครับโอ้โหเป็นเนื้อนวะนะพี่นะเนื้อบนนะฮะเนื้อนวะเลขค้นนัมเบอร์เลข6ตัวเดียวพี่นะฮะหมายเลข6ตัวเดียวหลักเดียวครับหมายเลข6นะครับเนื้อนวะนะพี่นะฮะโอ้โหสวยเลยพี่นะฮะ ยังสวยเลยครับองค์นี้นะผมขอ800นะครับนะทางที่ผมบอกที่เขาเล่นกันตอนนี้เป็นพันหลายพันกว่านะพี่นะพันกว่านะพี่นะองค์ที่2ขอ800 บาทพอพี่นะครับแบ่งปันพี่น้องเบาๆครับต่อมาองค์ที่3ครับมาแกะลุ้นกันต่อนะครับ ลุ้นให้สดๆเลยครับนะเผื่อพี่น้องบอกเลยถ้าพี่น้องเอาไปลุ้นองค์นะบอกเลยพี่น้องก็ติดใจแล้วพี่จะกลับมาเช่าใหม่นะฮะ นะวัดจะสร้างพี่ครับนะสบายใจได้นะครับนะเล่นหาสบายใจได้พี่นะชอบถูกใจปิดกันมาได้นะครับ ของแท้พี่นะรับรองของแท้ประกันตลอดชีพนะฮะ นี่ฮะต่อไปรายการที่53ครับ นี่ฮะองค์ที่3รายการที่53นะครับ รายการที่53เนื้อชนวนมวลสารวัดโพสีครับไร้ห่วงนะครับอ๋อรายการที่ไม่มีห่วงครับพี่อ๋อ นี่ฮะแบบไม่มีห่วงก็มีนะฮะ โอ้โหองค์นี้ก็สวยนะพี่แบบไม่มีห่วงนะ องค์นี้เอาไปพี่ เป็นเนื้อชนวนมวลสารถามว่าชนวนมวลสารดียังไงดีนะพี่นะครับเขาเอามวลสารรุ่นเก่าๆนะครับนะเอามาหลอมเพื่อมาทำรายการนี้นะพี่นะฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์75นะพี่เลขค้นเบอร์75นะครับแต่รายการสร้างไม่ค่อยเยอะพี่จะสร้างแค่250ถึง500เองนะครับนะสร้างไม่เยอะนะพี่นะนี่ฮะเนื้อชนวนมวลสารสวยๆเลยพี่องค์นี้ผมขอ500 บาทนะครับรายการนี้ผมขอ500 บาทนะครับพี่ๆนะฮะต่อมาองค์ที่4พี่ องค์ที่4ครับมาแกะกันต่อนะฮะมาแกะกันต่อครับ นะฮะถ้าสนใจเป็นลุ้นอย่างนี้นะพี่ลุ้นอย่างนี้600 บาท นะครับ เนื้อเงินยังไม่ออกนะพี่เนื้อเงินยังไม่มีนะ นี่ฮะ และองค์ที่4ครับหมายเลข67ครับ รายการที่67ครับเป็นเนื้อทองแดงครับเนื้อทองแดงฮะเนื้อทองแดงผมแบ่งปันให้พี่น้องมาเบาพี่นะ400 บาทครับ แบ่งปันมา400 บาทนะฮะได้พี่น้องได้บูชานะฮะมาดูเลขโค้ดกันพี่ เลขโค้ดหมายเลข86ครับเลขโค้ดหมายเลขโค้ด86ครับนะโอ้โหสวยผิวไฟอย่างงี้พี่นะฮะอยู่สีเดิมนะผมไม่แกะสีนะพี่นะอยากให้พี่น้องอยู่คงผู้ผิวเหมือนเดิมนะพี่นะให้ความสวยคงเดิมนะครับนะ400 บาทนะครับนะ ต่อมาองค์ที่5พี่องค์ที่5นะครับ องค์ที่5นะครับ โอ้ย ลุยกันต่อองค์ที่5ครับพี่นะครับองค์ที่5นะครับ องค์ที่5ครับปั๊บโอ้โหเป็นรูปหล่อพี่ครับรูปหล่อรายการที่46นะครับ รูปหล่อรายการที่46ครับเป็นรูปหล่อหน้าปกกับเนื้อทองแดงชนวนโอ้โห องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงชนวนนะพี่นะครับที่ทำมาจาก มวลสารที่เป็นทองแดงนะฮะล้วนเป็นทองแดงนะครับพี่เลขคนเบอร์193ครับเอ้ยเลขคนเบอร์183พี่โอ้โห นะฮะทั่วพี่องค์นี้ไปเลย400 บาทนะครับของแท้แน่นอนนะครับการันตีให้นะครับ นี่ครับ400 บาทพอพี่แบ่งปันกับเราพี่นะหน้าปกนะครับ รูปหล่อครับ ต่อไปรายการที่6ครับพี่ รายการที่6ครับนะองค์ต่อไปรายการที่6ครับใครรุ่นเองก็รุ่นตั้ง600 บาทนะครับนะยังมีเนื้อเงินอยู่นะพี่นะเนื้อเงินเนื้อนวะบอกเลยพี่ทุ่มๆนะผมมาขายเบาพี่นะครับแต่ในที่อื่นเขาไม่ได้ขายแบบนี้นะพี่ ผมขายก็พอได้พี่นะเพราะผมได้ ทันจองพี่ทันจองก็พอได้แบ่งพี่น้องกันนะฮะ นี่โอ้โห มาแล้วพี่ครับ มาแล้ว รายการที่1นะครับ เนื้อเงินลงยาแดงลงยาพญานาคหน้ากากทองคำโอ้โหเนื้อเงินออกองค์แล้วพี่นะตอนนี้นะเหลือประมาณ20กว่าลุ้นเนื้อเงินอยู่2นะพี่นะเนื้อเงินยังอยู่2นะครับ นะเหลือ20ลุ้นเนื้อเงินยังอยู่2นะพี่นะครับ บอกเลยว่าที่พี่รายการนี้ไปยังไงพี่เป็น 6-7 พันเป็นหมื่นอัพนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อล่างๆก่อนนะครับในบางเพจนะครับ นี่เนื้อทองฝาบาทนะพี่1,500นะครับนี่ครับเนื้อตะกั่วนะครับปิดแผ่นทอง1,000นี่ครับนี่ครับเป็นแผ่นตรงนี้4,000นี่ครับฝังพลอย5,000พี่นี่หน้าทองนี่4,000ในตอนนี้พี่โอ้โห <coughs> แต่ละเพจนะพี่ เล่นกันโหดกันเลยฮะ นี่ฮะเดี๋ยวมาดูรายการที่หนึ่งพี่ เรื่องเงินความสวยจะขนาดไหนลองดูนะฮะ เขาห่อมาเลยกันหน้าทองเลยโอ้โห โอ้โห สุดจัดพี่ สุดจัด พี่ดูความสวย เนื้อเงินหน้าทองคำ ลงยาพญานาคเต็มสูบ หมายเลขค้นเบอร์191ครับโอ้โห191ด้วยฮะ นี่ครับตอกงอชัดเจนพี่ องค์นี้เอาไปพี่แบ่งปันกระเบาเลยนะครับแบ่งปันไปกระเบาครับนะ แบ่งปันกระเบาเอาไป 3,500 3,500พอ 3,500พอพี่นะ ผมขอ 3,500พอเนื้อเงินนี่พี่นะเวลาไปตีนะตอนที่ผมทำงานให้ดูแลงานให้วัดนะครับเนื้อเงินนี่ทุน800 1,000นะต้นทุนนะพี่นะครับนักการทองคำนะพันอัพเนี่ยนะ1,000 2,000อัพนะครับนะตีทองคำแท้นะครับนี่เอาไปเลยพี่นะครับเอาไปเลยพี่ 3,500นะถูกใจนะผมมีแถมให้ผมมีของแถมให้แล้วกันนะพูดแค่นี้นะฮะปิดมาผมมีของแถมให้นะครับนะ องค์นี้ไปที่ 3,500รายการที่1นะรายการตัวท็อปเลยนะครับรายการที่1นะพี่นะโอ้โหผมขอห่อไว้ก่อนพี่นะผมขอห่อไว้ก่อนครับ นี่ครับแปะไว้รายการที่1นะครับ ไม่ได้เลยครับผมขอห่อไว้ก่อนนะพี่นะ เอาไปพี่นะครับนะเอาไปฮะ 3,500นะครับ ของเท้ครับพี่ขึ้นคอนี่เท่เลยครับนะ 3,500พี่ <coughs> นะครับ 3,500ผมขอห่อเก็บนะครับนะรายการที่6นะฮะ 3,500นะพี่นะไปอยู่ข้างนะพี่นะอยู่ข้าง ต่อมาพี่รายการที่7ครับ รายการที่7นะเดี๋ยวบอกกันเงินแตกหมดเลยนะ <laughs> รายการที่7นะครับ รายการที่7เรามาดูกันต่อครับมาลุยกันต่อ รายการที่7ครับ โอ้โหรายการที่7เป็นหน้าปกเลยครับพี่ เลขค้นเบอร์46ครับเป็นรายการเดียวกันนะพี่นะรายการนี้น่าสร้าง500แน่นอนนะ400เหมือนกันพี่นะเลขค้นเบอร์390ครับรายการที่สร้าง500แน่นอนนะฮะ ต่อมาครับรายการที่8องค์ที่8นะครับ องค์ที่8เรามาลุยกันเลย นะฮะองค์ที่8นะครับ องค์ที่โอ้มาแล้วพี่ครับมาแล้วไทยเทมาแล้วจ้า ไทยเทหน้ากากชุบทองมาแล้วจ้าเลขโค้ดระดับที่14นะครับ14ไทยเทหน้ากากชุบทองสร้าง250องค์ครับพี่ มาแล้ว นี่ครับ พี่น้องดูความสวยกันนะครับ นี่ เลขโค้ด number 64ครับโอ้โหด้านหลังก็สวยครับองค์นี้ผมขอ600นะเอ้ยขอ700พี่นะขอ700นะครับ นะขอ700ครับพี่นะรายการที่8ครับ มาองค์ต่อไปครับพี่นะองค์ที่9นะครับองค์ที่9นะครับมาแกะกันต่อเลยครับองค์ที่9นะครับ นี่มาแกะ15องค์นะพี่นะจะหมดแล้วนะครับเหลือแค่20ลุ้น25ลุ้นนะพี่นะ คนที่จะเอามาเปิดเองก็ยังพอมีอยู่นะครับ ถ้าคนชอบลุ้นเองพี่ได้เงินไปก็ถูกคุ้มพี่นะครับ แล้วก็โหเกจิร่วมพุทธาภิเษกบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นตำนานแน่นอนพี่นะเป็นที่เล่าขานกันต่อแน่นอนนะฮะ นี่ครับโอ้โหสแตมครับเป็นเหรียญสแตมนะฮะ รุ่นนี้รายการนี้เป็นเหรียญสแตมนะฮะองค์นี้600 บาทนะครับ นะฮะรายการที่93ที่ผมอ่านนะฮะ รายการที่93เป็นเสมาสแตมลงยาขอบน้ำเงินพื้นลงยาแดงนะฮะนี่ครับ เขียวนี่ฮะ เนี่ยครับปกซาตินลงยาขอบนอกนะครับพื้นเหรียญแดงนี่ฮะ ยังสวยพี่นะครับ นี่ฮะทองทิพย์ซาตินลงยาแดงนี่นะฮะ เป็นเนื้อซาตินนะพี่นะเป็นทองแดงซาตินนะครับเลขค้น181นะฮะ องค์นี้สวยพี่นะ600 บาทพอพี่นะครับขอ600 บาทพอครับต่อมารายการที่10ครับ รายการที่10นะครับ แกะขอแกะแป๊บนึง รายการที่10นะครับ องค์ที่10ครับเป็นเนื้อรายการที่86นะครับโอ้โหนี่ก็สวยพี่86 86เหรียญตัดกลมไร้ขอบหน้าปกลงนะเนื้อทองแดงซาตินหน้าปกลงยาจีวรครับโอ้โห นี่เหรียญกลมครับด้านหลังเขียนไว้โพสต์สีอ่านครับเลขค้นเบอร์236ครับ พี่ดูความสวยนะครับ นี่ฮะสวยอย่างนี้เลยพี่นะครับ จัดไปพี่นะครับรายการที่10นะครับขอ600 บาทเช่นกันครับ ผมตั้งราคาแบบกลางๆนะพี่นะพอให้พี่น้องไปต่อได้นะพี่นะครับแต่คนที่ลุ้นเองแล้วถ้ามีมุมนะฮะบอกเลยพี่อย่างที่ผมให้ดูนะพี่ 4-5 พันนะครับองค์ละพันกว่าอัพไม่มีนะครับองค์ละ600-700พี่นะผมเปิดราคาให้พี่น้องได้ไปกันต่อได้พี่นะไม่ตึงกันมากนะครับต่อไปพี่ในองค์ที่11นะครับ องค์ที่11องค์ที่11นะครับ องค์ที่11เปิดมาพับโอ้โหเป็นเหรียญล็อกเก็ตพี่นะฮะเป็นเหรียญล็อกเก็ตครับรายการที่71นะครับ รายการที่71ก็เป็นเหรียญล็อกเก็ตหน้าซาตินล็อกเก็ตฉากเงินนะฮะ งาขาวเหรอ ใช่ไหม อ๋อฉากงาช้าง ผิวเหรอพี่นะเป็นผิวฉากงาช้างเหรอหรือเป็นงาช้างโอ้บอกเลยทุ่มๆพี่เขาเขียนว่างาช้างนะพี่นะฮะ เขียนว่าล็อกเก็ตฉากงาช้างนี่ องค์นี้ไปพี่นะครับองค์นี้ไปพี่700 บาทนะครับรายการที่ไป700 บาทพี่รายการที่องค์ที่11นะครับ ต่อมาองค์ที่12ครับพี่องค์ที่12นะครับ องค์ที่12นะฮะ องค์ที่12ครับเป็นรายการที่85พี่นะฮะ องค์ที่12เป็นรายการที่85ครับ นะฮะ เลขคนเบอร์326ครับเลขคนเบอร์326ครับองค์นี้เอาไป400 บาทนะครับ นะรายการที่85นะครับเป็นจำนวนมวลสารวัดโพสีครับนะผมขอ400 บาทพอ นะ ต่อมาเป็นรายการที่13ครับพี่นะเหลืออีก2องค์ก็จบไลฟ์นะพี่นะ เดี๋ยวไว้ขายรุ่น เซนเดอร์บ้างพี่นะเนื้อเงินยังอยู่2องค์นะครับนะเนื้อเงินอยู่2องค์ครับกับเหรียญอยู่เหรียญหน้าปกอยู่20กว่าเหรียญนะครับ ปั๊มพามรายการที่โอ้โห13สวยมากพี่นะครับ เลขรายการที่55นะครับรายการที่5เป็นทองทิพย์ซาตินลงยาน้ำเงินหน้ากากเงินแท้หลังลงยาแดงโอ้โหลงยาหลังเนี้ยนะครับดูชมนะฮะ พับชุบโอ้โหเลขคนเบอร์86ครับโอ้สวยอีกแล้วนะพี่น้องสวยๆอย่างนี้คุยพื้นด้วยพี่นะคุยพื้นเต็มระบบลงยาสวยๆอย่างนี้นะครับนะหน้ากากเงินแท้นะครับสวยๆอย่างนี้พี่ครับนะตรงนี้700 บาทนะครับนะ ต่อไปรายการที่4พี่ แกะสดๆแกะกันสดๆนะครับ บอกเลยพี่ที่ซื้อไปรุ่นเองนะบอกเลยพี่ต้องกลับมาซื้อใหม่แน่นอนรุ่นมันนะ อ้าวดูรอดูแง้มดูที่ช้านะพี่รายการที่19ครับปุ๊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 บโอ้โห รายการเท่าไหร่เนี่ย42 42เป็นชนวนมวลสารวัดโพสีลงยาขาวหน้ากากทองทิพย์ซาติน โอ้รายการนี้ก็สวยนะพี่ โอ้รายการนี้ก็สวยนะพี่องค์นี้ขอ600นะ600ไปพี่เลขค้นเบอร์118นะครับเลขค้นเบอร์118มาขอ600พี่โอ้โหสวยมากพี่ดูพญานาคถ้าเป็นซาตินนะบอกเลยว่าโอ้โห ขึ้นพี่ขึ้นนะผัดซาตินแล้วขึ้นมากพี่นะขอ600นะพี่นะต่อมาองค์ที่15พี่องค์สุดท้ายนะครับนะเมื่อกี้องค์ที่14พี่พูดผิดนะฮะองค์สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะฮะ องค์ที่15นะครับ องค์ที่15ปั๊บ องค์ที่15เป็นเนื้อชุบ รายการ23เหรอ รายการ23เป็นเนื้อชุบพิงโกพี่นะเป็นรายการพิงโก นะองค์นี้500 บาทนะครับก็ พิงโกของ500 บาทนะครับนะเลยคนเบอร์321หูกับรายการเป็นดีด้วยครับ จากรายการเป็นดีครับนะเลยคนเบอร์321นะพี่นะ เอาไปพี่500 บาทนะครับนะ เดี๋ยวมาอัปเดตรายการนี้ก็หมดแล้วพี่นะให้เปิดให้ลุ้นให้ชมกันนะ EP นี้นะสำหรับคนที่ได้ลุ้นก็เหลือ20กว่าลุ้นกับเนื้อเงิน2องค์นะครับนะพี่ไปลุ้นเอาถ้าได้เนื้อเงินบอกเลยว่าท่วมนะครับ นะบอกเลยว่าท่วมนะครับ EP นี้ก็เนื้อเงินออกมา1องค์นะพี่นะเดี๋ยวเราอัปเดตรายการกันนะครับนะว่าอีกรุ่นหนึ่งครับว่าเจ้าสัวเหลืออะไรกันบ้าง นะฮะเจ้าสัวเหลืออะไรกันบ้างเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังนะฮะ เจ้าสัวจะเหลือ3รายการนะพี่เอ้ย4รายการ นี่ฮะจะเหลือ4รายการพี่ นี่ครับนวะเหลือนวะนะครับ2กล่อง นวะเหลือนวะ2กล่องนะครับ เหลือนวะนะครับ2กล่องเป็นกล่องอีครับองค์กล่องละ900เหลือ2กล่องนะครับอันนี้นะฮะกล่องละ900นะครับนวะ แล้วก็ รายการนี้พี่ รายการที่5นะพี่รายการที่5เป็นชุบทองโบราณพี่องค์ละ600เหลือ5กล่องนะครับเหลือ5กล่องสุดท้ายครับ นะครับ แล้วก็รายการที่6นะครับเป็นตะปูสังฆวานรครับนะตะปูสังฆวานรเป็นเนื้อยอดนิยมหนึ่งรุ่นองค์นี้องค์ละ600เช่นกันพี่เหลืออยู่5กล่องเท่ากันนะครับ แล้วก็รายการสุดท้ายครับที่เหลือนะครับ รายการที่7นะพี่เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะพี่เนื้อเหล็กน้ำพีนะครับองค์ละ900 บาทนะครับองค์ละ900 บาทนะครับเหลือ5องค์ ปกติ1,000พี่นะเหลือ900 บาทครับราคาจองเลยเหลือ900 บาทนะครับ นะเนื้อเหล็กน้ำพีนะพี่นะ เหลือเพียงแค่นี้นะพี่นะครับนะของรุ่นเจ้าสัวนะพี่เนื้อทองแดงหมดไปแล้วพี่เมื่อคืนนะครับตอนที่อัปเดตเสร็จปุ๊บหมดปั๊บเลยนะฮะตอนนี้ของแท้พี่ผมรับประกันแท้นะครับนะบอกเลยสบายใจได้นะครับนะของปู่เรานะครับพี่ขึ้นคอได้สบายใจครับนะ นี่ฮะบอกแล้วนี่พี่ ผมบวกไปแค่ค่าส่งเองนะฮะบวกไปอย่างละ100นะครับค่าส่งและกำไรผมได้ราคาจองมาพี่นะครับนี่นะ ยังมีเขียนอยู่เลยว่าได้หนึ่งองค์หนึ่งองค์ผมได้ไม่เยอะพี่ได้มาไม่เยอะนะครับก็เบียดมาให้พี่น้องนะฮะแต่ EP นี้ฝากขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยพี่นะขอบคุณมากๆนะครับนะรีบโทรนะ ID ไลน์ที่ขึ้นไว้นะตอนแรกกับเบอร์โทรนะครับเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับพี่นะครับงั้นก็ฝากด้วยนะครับ